สวัสดีค่ะมาเจอกันน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะวันนี้มาพาทำอะไรกินวันนี้จะมาแกงผักรวมเด้อจ้ะนี่มีหลายอย่างมากเลย มีหน่อไม้ มีเห็ดชิเมจิ แล้วก็มีฟักทองมีบวบเหลี่ยมมันไม่มีบวบหอมนะจ๊ะมีใบชะพู ใบบางรักจ้ะ แล้วก็มีน้ำข้าวเบือจ้ะมีเห็ดชิเมจิ อันนี้น้ำใบยะนางเด้อจากคำๆเนี่ย ก็จะใช้คำว่าแกง ผักรวมหลายๆอย่างแล้วจ้ะเนาะ พริกนี้น้องก็ตำเรียบร้อยแล้วจ้ะโขลกใส่หอมกระเทียม ตะไคร้นะจ๊ะ อันนี้มีเกลือมีชูรสหน่อยนึงมีคนอร์ก้อน อันนี้พริกเวลอยจ้ะมีปลาร้านัวเด้อจ้ะนี่ <laughs> ขาดไม่ได้บ้านน้องนะจ๊ะนี่ มาอร่อยด้วยกันจ้ะวันนี้อยากกินผักนะจ๊ะ หน่อไม้อาจจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่า มันมีอยู่แล้วนะจ๊ะกินไม่ทันก็เยอะๆไม่เป็นไรจ้ะกินผัก <laughs> กินผักเยอะๆจ้ะ เดี๋ยวมาลงมือทำนะจ๊ะเนาะก็จะใส่น้องก็จะใส่หน่อไม้ก่อนแล้วก็น้ำใบยะนาง จ้ะเอาหน่อไม้ลงเลยจ้ะพี่กรณ์ จ้ะ เอาน้ำใบยะนางมาลงจ้ะ ก็เอาน้ำในนั่นนะพี่ในถ้วยนั้นมาใส่ด้วยเนาะโน่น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 
เยอะนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ นั่นน่ะล้างหน่อยในในนั้นนะเสียดายน้ำใบยะนางเออนั่นนะเขย่าลงไปเลย เกลี่ยตรงไหนพี่ขยับเข้ามา ติดเตาเลยจ้า กลัวฝนตกเลยจ้ะร้องฮึมฮึมอยู่ ล้างถ้วยหน่อยจ้าเสียดายมันที่พี่อ่ะ จ้าแล้วก็มาใส่น้ำปลาร้านัวกันเด้อจ้าเนี่ย ปรุงเครื่องกันจ้าปรุงเครื่องกันจ้าแกง ใส่พริกจ้าอันนี้คือแกง ผักรวมใส่หลายหลายอย่างใส่น้ำใบยะนางเด้อจ้า คิดอยากกินนะจ้าเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องแล้วจ้าเนี่ย ก็มาอร่อยกับบ้าน Nong Naja เด้อจ้าเด้อนี่จ้ะ ก็เหลือกะเห็ดชิเมจิแล้วก็บวบบวบหอมไม่มีเราก็ใส่บวบเหลี่ยมแทนนะจ๊ะมีฟักทองเนี่ย น้องใส่บวบเหลี่ยมแทนบวบหอมแล้วก็มีฟักทองเนาะจ๊ะเนาะ ก็ แกงรวมๆใส่น้ำใบยะนางข้นๆจ้ะ กินผักจ้ะกินผักเนาะ <laughs> สีสันน่ากินไหมคะ <laughs> มาทานด้วยกันเด้อจ้ะ ใส่ตามด้วยเห็ดชิเมจิแล้วจ้ะเนาะ วันนี้มีใส่ทุกอย่างจ้ะ ใส่ใบชะพูด้วยเพราะว่าโดนฝนงามๆเนาะจ้ะเนาะ บ้านน้องก็จะกินกับข้าวอีสานวนไปวนมาเนาะจ้ะส่วนแกงกะทิกินได้แต่ไม่ค่อยถนัดเนาะจ้ะเนาะชอบกินแบบ กับข้าวบ้านๆอีสานเนี่ยจ้ะ ลวกผักตำแจ่วแกงอย่างนี้เลยจ้ะ หม้อแกงเราก็เดือดแล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะน่าทานไหมคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะเรามาใส่ข้าวเบือกันจ้ะเพื่อให้มันหวานนะจ๊ะเนาะ หน่อไม้ก็หวานอยู่แล้วใส่ข้าวเบือลงไปเพื่อความ เพิ่มความเข้มข้น ข้าวเบือก็จะออกหวานๆหน่อยเนาะจ๊ะเนาะ <coughs> ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้นะจ๊ะ ก็กับข้าวมันก็ธรรมดาก็มีวนไปวนมาอย่างนี้เนาะจ๊ะเนาะเคยทำแล้วก็ทำอีกจ้ะ <laughs> แซ่บคือเก่าจ้ะ ก็เหลือใบชะพูเนาะจ้ะกับใบ แมงลักเนาะจ้ะเนาะที่ต้องใส่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้จ้ะ ฝากแกง ผักรวมหม้อนี้ให้หน่อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาใส่ใบชะพูกันนะจ๊ะใบชะพูกับใบ แมงลักเนาะจ้ะเนาะ ก็แกงหม้อนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ย <laughs> ก็มาอร่อยด้วยกันนะคะมาอร่อยด้วยกันจ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อเนี่ย สีสันแกงน่ากินไหมคะ <coughs> เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปจ้ะสวัสดีค่ะ มีข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะเนาะโอ้สุดยอดเลยจ้ะ กล่าวสวัสดีแล้วยังมีพูดต่ออีกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยจ้า มาทานด้วยกันจ้ะ บ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อๆไปจ้ะ สวัสดีค่ะ รอบสอง